สวัสดีครับพบกับตี๋หยกจากช่องสุ่ย channel อีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมา challenge กินคลีนแล้วก็ออกกำลังกายด้วยใน 1 เดือนน้ำหนักจะลดได้เท่าไหร่ ก็ในการกินคลีนใช่ไหมครับเราก็จะดูจาก YouTube บ้างดูจาก อ่านในเว็บไซต์ Google ต่างๆด้วยเนาะแล้วก็ปรับใช้ให้เป็นแบบ ในสไตล์ของตัวเองที่มันไม่ฝืนเกินไปไม่หนักเกินไปแล้วก็ประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดเงินด้วยไม่ได้แพงจนเกินไป มาช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วก็กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยว่าในการกินคลีนแบบตี๋หยกในช่องสุ่ย channel จะเป็นยังไงนะฮะไปดูกัน สาเหตุที่อยากลดหรอก็คือ อ้วนมาก เสื้อผ้าก็ใส่ไม่ได้แล้วเป็นเอว3839คืออยากเป็นไซส์แบบไซส์โมเดลอะเราก็เลยเกิด challenge นี้ขึ้นมา ก็ลองดูว่ามันแบบจะลดได้เท่าไหร่แล้วก็เราอยากกลับมาเป็นไซส์โมเดลเหมือนเดิมตอนนี้เป็นไซส์ plus ไซส์อ้วนอ้วนมากแล้วเพื่อนก็บูลลี่มาก ก็ลองดูว่าจะทำได้หรือเปล่า โอเคเราจะมาชั่งน้ำหนักก่อนที่เราจะทำ challenge นะว่าเราอะลดไปเท่าไหร่เนาะกับการที่เรา challenge 1เดือนกับน้ำหนักของเราเนาะมาดูกันดีกว่า 94.6 โอเคเราจะตั้งเป้าหมายว่า1เดือนเราจะลดเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกัน
พี่หยกตื่นได้แล้ว นี่ ตื่น
ตื่นแล้วเหรอ เอ้ย กี่โมงแล้วเนี่ย
9 โมงแล้ว
9 โมงแล้ว ไปอาบน้ำทานข้าวดีกว่า ตามมาคุณผู้ชมเลียวมาก
ทำไรอ่ะ
ทำอาหารไง ทำอาหารเช้าตื่นมาก็ต้องทำอาหารเช้าก่อนที่จะทำกิจวัตรประจำวันอย่างอื่นเนาะ
ลองทำท่าสูดกลิ่นสิ โอ้ย
เฮ้ยหอมมาก นึกว่าน้ำยาปรับผ้านุ่ม มานี่เขามาดูข้าวนี่จัดแต่งเนี่ยเห็นปะ
ว้าว น่ากินมากเลยนะ
ดูในนี้สักก่อน วันนี้เราทำไข่พะโล้ไก่พะโล้ไว้ ก็ไฟเบอร์จากผักพวกนี้แล้วก็โปรตีนจากไข่ร่างกายดีนะ
วันนี้
ครบห้าหมู่ไหม
น่าโซมมาเนี่ย
ว้าวอาหารคลีนของตี๋หยกวันนี้ บายกินข้าว
ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการ challenge ตัวเองโดยการที่เราจะถ่ายรูปไปด้วย เพื่อสังเกตหุ่นของเราตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 30 ตั้งแต่วันที่เราเริ่มทานคลีน ออกกำลังกายไปด้วยดูซิว่าหุ่นเรามันจะเปลี่ยนแปลงไปไหมหน้ามันจะแบบชัดกรอบเราจะกรอบหน้าเราจะมีไหม หรือว่ากินไปแล้วก็อ้วนเหมือนเดิม
Hey, what happened?
นะครับแล้วก็คือต้องไปรู้ตั้งแต่รูปวันที่ 1 ก็คือหุ่นเราก็อาจจะแบบอึบอึบอึมอึมหน่อย ก็ทนดูกันไปก่อน แล้วก็ค่อยดูพัฒนาการไปเรื่อยๆ ว่าร่างกายเรามันจะเล็กลงไหมมันจะเพรียวลงไหมเหมือนเบเบ้หรือเปล่า อยากให้ทุกคนติดตามดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามื้อต่อไปตี๋หยกจะทำอาหารคลีนอะไรกันไปติดตามกันดูนะ แต่ว่าอยากจะฝากไว้ว่าใครที่เริ่มกินอาหารคลีน หรือว่าใครที่เริ่มทำคีโต หรือว่าทำ IF อะไรแล้วแต่พยายามมีความสุขไปกับมัน อย่าไปฝืนอย่าไปเหนื่อย แล้วก็ในแต่ละอาทิตย์พยายามหา cheat day ด้วย ความสุขของตี๋หยกก็คือการที่เรากิน cheat day cheat day ของตี๋หยกก็จะคิดว่าเอ๊ะเราจะกินอะไรดีนะ เราอยากจะกินบุฟเฟ่ร้านไหนดีนะอะไรอย่างเงี้ยคือความสุขในการกิน cheat day แล้วก็กินคลีนควบคู่ไปด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครเริ่มกินคลีนรู้สึกว่าเออมันไม่อยู่ท้องหรือว่ามันเริ่มหิวอะไรเงี้ยมันก็ยังมีขนมหรือว่าอาหารที่ช่วยให้หายหิวได้หรือว่าแคลอรี่น้อยได้อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวไปดูในคลิปหน้าเดี๋ยวทำคลิปแยกออกมาอีกที ติดตามด้วยนะครับ ส่วนการ challenge ครั้งนี้ของตี๋หยกก็คือจะออกกำลังกายด้วย แล้วก็กินคลีนไปด้วยใช่ไหมครับ เราก็จะเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อน เพราะว่าตี๋หยกก็ต้องบอกก่อนว่าตี๋หยกเป็นคนที่ขี้เกียจมาก ไม่อยากออกกำลังกาย แล้วก็พละกำลังน้อยอะไรอย่างนี้รู้สึกว่ามันจะเหนื่อยง่ายอะไรอย่างนี้ก็เลยอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะมีวินัยให้กับตัวเองในการที่เริ่มออกมาใส่ใจตัวเอง รักตัวเองเยอะๆบอกรักตัวเองในการกินคลีน แล้วก็พยายามเต้นตาม YouTube เหมือนกับการออกกำลังกาย เพราะว่าตี๋หยกไม่อยากจะเริ่มจากอะไรที่มันแบบ หนักเกินไปหรือว่าเราทำแล้วมันฝืนเกินไปพอเราทำแล้วมันฝืนมันหนักมันท้อแล้วเราก็จะไม่อยากทำตี๋หยกก็เลยเลือกที่แบบว่าเอาสบายใจตัวเองด้วยแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพื่อให้มันเห็นพัฒนาการของร่างกายของตัวเองว่ามันจะเป็นยังไงยังไงใครที่อยากจะทำตามก็ทำได้นะครับหรือว่าอยากจะศึกษาจากช่อง YouTube อื่นที่มันแบบมีหลากหลายก็สามารถไปศึกษาดูได้เอาแบบที่ตัวเองทำแล้วสบายใจเอาแบบที่ตัวเองทำแล้วไหวไม่ฝืนนั่นคือดีที่สุดแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับคนที่อยากจะลดน้ำหนักหรือว่าคนที่มีร่างกายที่มันแบบไม่ไหวแล้วเราต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็ขอเป็นกำลังใจด้วยนะครับหรือว่าใครอยากจะเอาตี๋หยกเป็นแบบอย่างก็ได้ยินดีแต่ว่าตอนนี้เบเบ้เรียกละต้องไปออกกำลังกายละ แต่กันนะ
หายใจด้วยนะคะ
เปลี่ยนเป็นนอนหงายค่ะ ยกขาหนึ่งข้าง กอดเข่าเอาไว้นะคะ ค่ะ นะคะ ยกหลัง ต่อไปสควอตนะคะ ต่อไปนะคะ ก้าวขาขวาไปข้างหน้า นอนค่ะ ไปหาอะไรกินได้
อยากกินอะไรหวานๆฉ่ำๆมันรู้สึกแบบขมปากไงไม่รู้อ่ะ กินคลีนมาหลายวันแล้วมันก็ต้องมี cheat day บ้างเพราะว่าในหนึ่งอาทิตย์อ่ะเราต้องกิน cheat day ไม่1 ถึง 2 มื้อ วันนี้เราต้องไปกิน cheat day ดีกว่า จะกินอะไรฉ่ำๆหวานๆกินกันดีกว่า เย้ วันนี้เราก็จะมา cheat day แล้วนะคะเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งเราจะกินได้1มื้อฉะนั้นวันนี้ cheat day ก็เลยขอจัดเต็มนิดนึง ฟินมาก cheat day ครบ1 เดือนแล้วทุกคนตื่นเต้นมากมาดูสิว่าการกินคลีนแล้วก็ออกกำลังกายด้วย1 เดือนน้ำหนักมันจะลดไปเท่าไหร่ตื่นเต้นมากมาเป็นสักขีพยานกัน ขอถอดรองเท้านะ จะได้ไม่ได้บวกน้ำหนักเพิ่ม 89 โอ้ my god น้ำหนัก89หายไปกี่โลแล้วเนี่ย
ตอนแรกเท่าไหร่นะ 94.2
94.4 94.6
94.6 เหลือ 89
5 โล
เยอะนะ 5 โล
เฮ้ย ดีใจอ่ะ cheat day ได้เราก็จะมาสรุปกันดีกว่าว่า summary แล้วน้ำหนักหายไปเท่าไหร่ ตั้งแต่เราเริ่มทำ challenge มานะครับ ก็คือก่อนที่เราจะเริ่มทำ challenge เนี่ยตี๋หยกน้ำหนัก 94.6 พอเราทำ challenge 1 เดือนแล้ว น้ำหนักเราเหลือ 89 ครับ ก็คือน้ำหนักหายไป 5 กิโล เย้ ดีใจดีใจอ่ะ เวอร์ปะเวอร์ <laughs> ก็คือเห็นไหมพอเราเริ่มทำแล้วมันเห็นผลลัพธ์เนี่ยมันก็มีความสุขแล้วเราก็อยากจะทำต่ออาหารคลีนมันไม่ใช่ว่ามันจะ อร่อยนะแต่ว่าเราก็ทำให้มันอร่อยได้แต่ก่อนที่เราจะเริ่มทำอย่างนี้เราก็ต้องตัดเค็มลดหวานลดของทอดลดของผัดอะไรฝากด้วยนะครับสำหรับช่องตี๋หยกช่องสุ่ย channel นะครับฝากด้วยนะครับใครมีคอมเมนต์อะไรแนะนำก็ติชมก็คอมเมนต์เข้ามาข้างใต้ได้นะไปละเจอไปลดน้ำหนักต่อละ ไงเป็นกำลังใจให้ด้วยนะบ๊ายบายเจอกัน